โอเคก็ก่อนที่ทุกคนจะไปรับชมคลิปนี้นะครับ ก็ฝากทุกคนกด Subscribe กันด้วย แล้วก็ฝากกดกระดิ่งเป็นทั้งหมดด้วยนะครับผม เพื่อติดตามเวลาผมลงคลิปจะได้แจ้งเตือนทุกคนแบบรวดเร็วนะทุกคน โอเคและยังไม่พอเราก็ยังมีระบบสมัครสมาชิกให้ทุกคนได้สมัครกันแล้วนะครับผม นี่เลยเริ่มต้นที่ 35 บาทนะทุกคนนะต่อเดือน แล้วก็ถ้าทุกคนแบบอยากสมัครแบบขั้นสูงสุดเลยก็น่าจะเป็นพรีเมียมนะทุกคนนะ เป็น 50 บาทต่อเดือนนะทุกคน ยังไม่พอทุกคนช่องทางติดตามมาแรกของผมเลยก็คือแฟนเพจ Facebook นะทุกคนนะ ช่องทางนี้ให้ทุกคนได้ติดตาม แล้วก็แจ้งข่าวสารจากผมเผื่อ YouTube ผมมีปัญหา หรือผมไม่ได้ไปโพสต์อะไรนั้น ก็สามารถมารับข่าวสารจากผมได้ที่นี่เลยนะทุกคนยังไม่พอทุกคนเรายังมีนี่เลยนะครับผมก็คือ IG ของผมเองนะทุกคนสำหรับคนที่แบบอยากจะติดตาม IG ผมนะ จะเป็น IG บล็อกส่วนตัวนะทุกคนสำหรับคนที่อยากติดตามไว้แต่แนะนำไม่ให้ทักนะเพราะผมไม่ตอบ และยังไม่พอนะทุกคนเรายังมี TikTok ให้ทุกคนได้ติดตามกันด้วย แต่ผมไม่ค่อยลงอะไรหรอก แต่ก็อยากให้ติดตามไว้เผื่อมีวันหนึ่งผมลง ยังไม่พอทุกคนเรายังมี Discord YouTube Gamer นะทุกคนนะสำหรับคนที่อยากจะเข้ามาก็กดได้ที่ใต้ร่างคลิปนี้ของผมเลย โอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มรับชมคลิปนี้กันเลยทุกคน Let's go man โอเคก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผม และในตอนนี้ก็อยู่กับผม jameschtv กันอีกเช่นเคยนะครับ และเราก็อยู่ในประเทศ DYS City กันอีกแล้ว ก็คลิปนี้เป็นคลิปที่ผมรอมานานมากเลยก็คือ ผมรอการอัปเดตประเทศนี้มาก็ถือว่านานพอสมควรนะทุกคนสำหรับผมอะมันนาน แต่สำหรับทุกคนก็อาจจะไม่ได้นานมากเนาะอะไรประมาณนี้ก็ไม่อยากจะพูดพร่ำทำเพลงอะไรมากเนาะก็เดี๋ยวไปเริ่มรับชมคลิปกันเลยดีกว่าทุกคนไป Let's go bro
Promise that you'll catch me. Promise that you'll catch me.
โอเคนะทุกคนนะก็มาเริ่มกันที่อัปเดตแรกนะทุกคนนะจะเป็นการอัปเดตปรับสมดุลของอาวุธนะทุกคนนะแล้วก็เพิ่มขาหักด้วยใช่เดี๋ยวผมจะเพราะฉะนั้นผมขออนุญาต insert ภาพแล้วกันปึ๊บ ก็จะประมาณนี้แหละทุกคนนะก็ stop คลิปอยู่เอาละกันเพราะว่าถ้าผมเปิดไม่นานมันจะเสียเวลานะทุกคนเนาะโอเคแล้วก็อัปเดตต่อไปจะเป็นอัปเดตที่เกี่ยวกับภายนอกประเทศนะไม่ได้เกี่ยวกับในเซิร์ฟนะทุกคนก็คืออัปเดตนี้เกี่ยวกับการปรับกฎให้อ่านง่ายขึ้นนะสามารถไปดูได้ที่ Discord ประเทศอยู่ที่ห้องกฎของประเทศนะทุกคนนะอะไรประมาณนั้นและก็อัปเดตใหม่ต่อไปก็คือ UI ใหม่พร้อม GPS UI ใหม่ UI ไหนอะอาจจะหมายถึงตรงนี้ก็ได้ทุกคนหมายถึงแผนที่มั้ง อันนี้ไม่แน่ใจครับทุกคนนะว่ามันหมายถึงแผนที่ไหม แต่ UI ใหม่เหรอ อ๋อ เดี๋ยวต้องลองอันนี้ด้วยทุกคนนะ มันทับอะไรนะ ก็จะประมาณนี้นะหลอดเลือดผมใช้เป็นหลอดที่3นะทุกคนเนาะโอเคเดี๋ยวเราจะลองปรับดูแล้วกันนะว่าเป็นยังไงเนาะอาจจะมีหลอดเลือดตัวใหม่ ไหนดูซิ มีไหมอ่ะ เอ้ยนี่ นี่ไงหลอดเลือดใหม่ โคตรเฟี้ยวนี่ก็หลอดเลือดใหม่ครับทุกคนรู้สึกว่าจะถูกเพิ่มมาประมาณ เดี๋ยวดูซิตัวนี้ผมไม่แน่ใจว่าตัวใหม่ไหมนะแต่ก็ถือว่าเฟี้ยวอ่ะผมชอบนะทุกคนถือว่าโอเคเลยทำมาได้ดีมากครับทุกคนเนี่ยก็มีหลายแบบให้เลือกกันนะครับทุกคนก็สามารถมาเลือกได้เนาะแต่ว่าผมจะกลับไปใช้อันที่12อ่ะไม่ใช่สิอันที่2นะทุกคนเนี่ยอันเนี้ย ผมว่าอันนี้มันโอเคกว่าสำหรับผมเนาะ โอเคแล้วก็เดี๋ยวผมจะย้ายอันนี้มาไว้ตรงนี้ด้วยอ่ะประมาณนี้ครับทุกคนเนาะก็กดออกไปก็อยู่ที่เดิมแล้วนะทุกคนนะแล้วก็มาดูอัปเดตต่อไปนะทุกคนนะก็คือเพิ่มรถโลสภาทุกคนนะรถโลสภาไม่ได้หมายความว่าเป็นรถโลของสภานะทุกคนนะแต่เป็นรถโลที่ support แก๊งอ่ะก็คือแบบว่า support แก๊งแบบ ช่วงนี้แก๊งก็มีมาเพิ่ม2แก๊งนะอีกแก๊งหนึ่งผมไม่รู้ว่าแก๊งอะไรแต่อีกแก๊งนึงคือ Top Secret นะทุกคนนะที่เพิ่มเข้ามา ใช่ก็จะได้พวก support แก๊งใครที่อยากรู้เกี่ยวกับ support แก๊งก็สามารถไปดูได้ที่ Discord Diversity ห้องที่เกี่ยวกับสภานะทุกคนนะเขาจะมีประกาศไว้อยู่ประกาศจากสภาก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดได้สำหรับคนที่จะสร้างแก๊งนะทุกคนนะโอเคก็ประมาณนี้เลยเนาะแล้วก็อัปเดตต่อไปจะเป็นการแก้ skin พูนะทุกคนนะ6 skin พู6น่าจะเป็น skin อันที่6หรือเปล่าที่มันยาวเกินไปก็ทำการปรับให้มันสมดุลนะทุกคนอะไรประมาณนี้นะทุกคนนะ แล้วก็เป็นอัปเดตต่อไปนะทุกคนนะเป็นอัปเดตที่ผมคิดว่าก็ถือว่าผมโอเคนะก็คือให้ลดช่วงล่างทุกคันนะทุกคนนะก็คือช่วงล่างมันอาจจะไม่ดีก็จะถูกการแก้ทุกคันเลย แล้วก็จะมีลดขนาดของไฟล์ด้วยเช่นกันเพราะตอนนี้ผมก็รู้สึกว่าต้องไปดาวน์โหลด skin ของรถใหม่เกือบทุกคันเลยเพราะว่ามันถูกปรับเยอะมากถือว่าเป็นอัปเดตที่ใหญ่ไหมสำหรับผมก็ยังไม่ใหญ่มากครับทุกคน แต่ก็ปรับเยอะเช่นกัน แล้วก็ อัปเดตต่อไปจะเป็นการเปลี่ยน skin ของ R35 แล้วก็ 911 นะทุกคนนะแต่เดี๋ยว skin เราจะไปดูท้ายคลิปแล้วกันเพราะว่าตอนนี้เราพูดอัปเดตใกล้จบแล้วไม่ได้มีเยอะมาก แล้วอัปเดตต่อไปนะทุกคนนะก็คือจูนให้สมดุลนะทุกคนนะก็คือ Audi TT กับ R35 ตอนนี้ R35 ปรับสมดุลแล้วแล้วก็ Audi TT นะทุกคนนะก็ถูกปรับสมดุลเช่นกันเนาะ อะไรประมาณนั้นก็จากที่แบบรถอาจจะดูกากก็ดูดีขึ้นนะอาจจะไม่ได้เยอะมากแต่ก็ถือว่าดูดีขึ้นนะทุกคน อะไรประมาณนั้นเนาะ โอเคก็มาดูที่อัปเดตต่อไปกันก็คือลดการคำนวณของสคริปต์ก็คงจะเป็นการลดอาการ lag กันแหละก็สคริปต์ที่แบบมัน run แบบโหดเหี้ยมนะทุกคนนะก็ถูกลดลงเพื่อ support โน้ตบุ๊กที่หรือว่าคอมพิวเตอร์ที่ไม่ได้แรงนะทุกคนนะจะได้เล่นประเทศนี้ได้เนาะสำหรับคนที่แรงก็แรงต่อไปครับคงไม่รู้สึกอะไรหรอกส่วนคนที่กากก็อาจจะรู้สึกนิดนึงอะไรเงี้ยถือว่านิดนึงดีขึ้นอะไรเงี้ย อ๋อแล้วก็อัปเดตนี้ก็คือ ลดราคาสเปรย์แล้วก็กาแฟ ผมลงไปดูดีกว่าไหนๆก็อยู่บนนี้แล้วเนาะเดี๋ยวเราลงไปดูกันเลยมานี่นะสำหรับคนที่อยากรู้ว่ากาแฟกับสเปรย์ขายอยู่ไหนก็ให้มาที่ NPC ตัวนี้ครับทุกคน แล้วก็มาดูที่นี้กาแฟ ฮะอะไรนะเขาบอกว่าอะไรนะลดราคาสเปรย์กาแฟ800มันก็เท่าเดิมนี่ว่า มันลดราคาตรงไหนนี่ จำได้ว่ามันราคา800กับ500นะนี่ลดแล้วหรือเปล่าไม่แน่ใจเดี๋ยวอาจจะแก้ก็ได้นะทุกคนนะก็มารอดูพรุ่งนี้แล้วกันถ้าไม่แก้เดี๋ยวผมค่อยแจ้งสกอตไบไปอีกทีสุดยอดเลย แล้วก็มาดูที่อัปเดตต่อไปนะทุกคนก็คือแก้กล่อง AirDrop โดดไม่ได้นะทุกคนนะคือยังไงวะผมไม่เคยเล่น AirDrop ก็ อาจทุกคนอาจจะเจอก็คืออาจจะบั๊กโดดไม่ได้อะไรเงี้ยก็แก้ไปที่เรียบร้อยแล้วใครที่ เขียนบั๊กอะไรต่างๆก็สามารถแจ้งสกอตไบที่ Discord นั่นเองนะทุกคนนะก็สามารถไปแจ้งได้เลย ก็นั่นแหละถือว่าช่วยๆประเทศกันละกันโอเคแล้วก็มาดูที่อัปเดตสุดท้ายก็คือแก้บั๊กใช้โทรศัพท์ไม่โดนฉลามกัดก็ ตอนนี้ยังเป็นบั๊กโทรศัพท์ฉลามกัดอยู่แล้วเนี่ยก็ถือว่าดีขึ้นนะน่าจะแก้ไปที่เรียบร้อยแล้วครับทุกคน ก็สำหรับ อันนี้ก็จะมีประมาณนี้เนาะเดี๋ยวผม ไปพาทุกคนไปดูรถก่อนละกันเนาะจะบอกว่ารถผมมันเปลี่ยน skin ไปแล้วนะทุกคนนะ เปลี่ยน skin ไม่ได้หมายความว่ามันเปลี่ยนเว้ยแต่มันหมายความว่า ผมเลี้ยวไม่ลง skin นั่นเอง เดี๋ยวเรามาลองกัน พิมพ์ผิดครับทุกคน ก็จะมีประมาณนี้แล้วมันขึ้นว่ากำลังดาวน์โหลดอยู่นะฮะนี่เลยเดี๋ยวผมลบทั้งหมดเลยแล้วก็ดาวน์โหลดทีละอันทุกคนเพราะว่า ถ้าให้ผม ดาวน์โหลดทั้งหมดแล้วก็มาพูดในคลิปนี้ก็คงจะยากครับทุกคน ก็สำหรับคลิปนี้นะทุกคนนะก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้เลยละกันเป็นการอัปเดตที่รวดเร็วทุกคนนะผมรีบเพื่อให้คลิปมันไม่ยาวเกินไปแล้วก็ไม่สั้นเกินไปนะทุกคนนะเพราะว่าอาจจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นครับทุกคนก็คือเสียงหมาเห่านั่นเอง ก็สำหรับคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้เลยเนาะ